ภาพบรรยากาศของการปิดหลุมลูกนิมิตนะคะ ที่วัดบ้านกลางนะคะ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ถือว่าเป็นเซตภาพงานที่คลาสสิกมากนะ แล้วก็เป็นภาพที่แสดงถึงนะคะว่าญาติโยมนะคะ แอเรียของแถวๆนั้นนะคะ ที่มีการจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ มีการศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะ อย่างมากเลยนะคะ สังเกตจากผ้าสามสีนะที่ผูกนั้นแน่นเป็นมัมมี่เลยนะเจ๊ชอบมากนะ แล้วก็ ไม่เคยเห็นวัดไหนที่บริหารจัดการงานได้ เนียบนะเนียบมากเลยนะสำหรับการชักชวนญาติโยมให้ร่วมบุญนะคะ ผ้าสามสีในการที่จะนะมีส่วนในการนะคะปักเขตนะปักเขตหรือว่าทำเป็นเสานะคะ ป้องกันที่จะไม่ให้ผู้คนนะคะ เหยียบย่ำบน หลุมของลูกนิมิตนะคะ ที่มีการอธิษฐานจิตนะคะ โดยญาติโยมจำนวนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนนะคะ ที่มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ มีหลักฐานของอาการศรัทธาในพระรัตนตรัยคือผ้าสามสีนะคะ แน่นขนาดเลยทีเดียวนะคะ เห็นทีมงานบอกว่าแล้วผูกแน่นมากเลยนะ เหมือนตั้งใจนะ จงใจนะที่ จะร่วมบุญในครั้งนี้นะ ทั้งๆที่รู้ว่าแต่ละแท่นมีเจ้าภาพแล้วค่ะ